วิถีชีวิตและอาชีพ ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มในการทำอาชีพต่างๆ เช่น กลุ่มผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก ซึ่งเป็นพืชที่มีแนวคิดตามพระราชดำริ ใช้ประโยชน์ทั้งด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนการทำผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมที่หลากหลาย และดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และแผนของสกรระดับตำบลป่าสัก มีคำสั่งแต่งตั้งให้นางเข็มทองค้ำจุน เป็นวิทยากร วิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำพวงกุญแจหญ้าแฝก ในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสอดคล้องกับแผนและกิจกรรมของสกรระดับตำบลป่าสัก มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ของสกรระดับตำบลป่าสักอย่างต่อเนื่อง มีเครือข่ายและความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยได้มีการทำบันทึก เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัก และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัก ได้ขอความอนุเคราะห์ในการศึกษาดูงาน ตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการปลูกฝังความมีวินัย ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ค่านิยม และจิตสำนึก การทำประโยชน์ต่อสังคม และการมีจิตสาธารณะ โดยบูรณาการน้อมนำโครงการพระราชดำริ เรื่องศาสตร์พระราชา การเรียนรู้เรื่องหญ้าแฝกมาปรับใช้ในการทำกิจกรรม มีกิจกรรมส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพ และพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำพวงกุญแจหญ้าแฝก มีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่นองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักเป็นต้น มีการส่งเสริมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีการส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการสำรวจข้อมูลของประชากรในพื้นที่ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย มีหลักสูตรการเรียนการสอนในวิชาการปลูกหญ้าแฝกและการแปรรูปในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกบ้านแกใหม่ ได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ ห้า ดาว กระเป๋าหญ้าแฝกลาย สามหนึ่งหนึ่ง ซิกแซก และนางเข็มทองค้ำจุน ได้เป็นตัวแทนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ด้านภูมิปัญญาดีเด่นระดับจังหวัดพะเยา